แล้วฆฏิการะอย่างที่บอกเป็นผู้ที่ไม่มีความตระหนี่จริงๆ เป็นอุบาสก เป็นอุปถากพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเนี่ย แล้วก็ ขอให้พระเจ้าพระนามว่ากัสสปะไปจำพรรษา ซึ่งพระราชาขอให้พระเจ้าไปจำพรรษาพระเจ้ายังไม่ไป พระเจ้ากัสสปะบอกว่าได้รับจำพรรษาของ ฆฏิการะช่างปั้นหม้อไว้แล้ว ซึ่งพระราชาก็เลยถามว่าเอ๊ะช่างปั้นหม้อดียังไง ดียังไงถึงแบบว่าแหมพระพุทธเจ้าเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่า องคุณของฆฏิการะให้ฟัง นะตั้งแต่ว่า เลี้ยงดูมารดาบิดาที่ตาบอด มาอย่างดีแล้วก็ ทำอาชีพก็ไม่ทำอาชีพที่มีการเบียดเบียน ปั้นหม้อ และดินที่ใช้ก็ไม่ได้ขุดเองอาศัยดินที่พวกหนูพวกอะไรมันขุดมาแล้ว แล้วก็ดินที่เขาขุดทิ้งไว้ นะ ก็คือไม่พยายามเบียดเบียนสัตว์นั่นเอง ได้หม้อมาแล้วเผาแล้วอะไรแล้วก็เอาตั้งไว้ แล้วก็บอกใครจะมาเอาก็ให้เอาถั่วงาข้าวสาร นะอะไรต่ออะไรเนี่ยมาแลกเอา ไม่รับเงินด้วย แล้วก็ เอาอาหารนี้มาก็มาเลี้ยงดูมารดาบิดา ก็ประกอบอาชีพอย่างเงี้ยเป็นอุปถากให้พระพุทธเจ้าได้เห็นนะ พระพุทธเจ้าก็เล่าองคุณต่อไปอีกว่ามีครั้งหนึ่งที่ตัวพระองค์เองเนี่ยพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยไปบิณฑบาตที่บ้านฆฏิกาละ แต่ไม่เจอฆฏิกาละเจอแต่พ่อแม่ที่ตาบอดอยู่ พ่อแม่ที่ตาบอดก็เลยบอกว่าเนี่ยข้าวอยู่ที่หม้อนี้นะกับอยู่ที่นี่นะ ก็ให้ พระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยมารับเอาได้เลย พระพุทธเจ้ากัสสปะก็มา รับเอาอาหารนั้น นะไป ฆฏิกาละมาถึงบ้าน ก็ถามพ่อแม่ที่ตาบอดว่าอ้าวอาหารไปไหนหมดล่ะ พ่อแม่ที่ตาบอดบอกว่าเมื่อกี้พระพุทธเจ้ากัสสปะมาบิณฑบาตก็เลย บอกว่าเนี่ยอาหารอยู่ที่นี่ข้าวอยู่ที่นี่แล้วท่านก็เอาไปแล้ว ฆฏิกาละ ไม่ได้มีความเสียดายอะไร พ่อแม่เนี่ยมีปิติไป7 วันฆฏิกาละมีปิติไป15 วัน บอกว่าโอ้พระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะให้ความ สนิทสนมนะ ให้ความเมตตาเราถึงเพียงนี้ จากนั้นก็อีกคราวหนึ่งก็ไปบิณฑบาตอีก ก็มีแต่ขนม นะพ่อแม่ก็บอกเนี่ยขนมอยู่ที่เนี่ย นะพระพุทธเจ้ามานำไปเถิดก็พระพุทธเจ้าก็ นำไปฉัน ฆฏิกาละกลับมาอีก ไม่เจออาหารเอาขนมไปไหนหมดก็บอกพระเจ้ามาบิณฑบาตเมื่อกี้ไปหมดแล้ว พ่อแม่ก็ปิติไป7 วันฆฏิกาละไม่มีเสียดายปิติไป15 วัน อีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะก็ มีกุฏิที่หลังคารั่ว ภิกขุก็ บอกว่าหลังคารั่วหลังคากุฏิพระองค์รั่วทำยังไงดี พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปดูที่ฆฏิการะซิอุปถากซิจะว่าไงภิกขุก็ไปดูที่บ้านของฆฏิการะแล้วก็ บอกว่าเนี่ยกุฏิของพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะรั่วเนี่ย นะพระพุทธเจ้าให้มาเอา หญ้าไปมุงหลังคา ฆฏิการะไม่อยู่อีก เหลือแต่พ่อแม่พ่อแม่ก็บอกว่าหญ้ามุงหลังคาไม่มีมีแต่ที่มุงอยู่กับเรือนนี่แหละ เอาไปได้เลยตามสบาย ภิกขุก็เอามาจริงๆนะ <laughs> ลื้อหญ้าจากหลังคาเรือนนั้นมา เอามามุงให้พระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะ ฆฏิการะกลับมาอ้าว หลังคาหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยถามพ่อแม่พ่อแม่บอกอ๋อเมื่อกี้มีภิกขุมา แล้วก็ บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกุฏิรั่วไม่มีหญ้ามุงหลังคาก็เลยมาถามขอก็เลยบอกเนี่ย หญ้าไม่มีหรอกมีแต่ที่เรือนเนี่ยเอาไปเลยนะภิกขุก็มาเอาไปหมดนั่นแหละ พ่อแม่ไม่ได้มีความเสียดาย เกิดปิติไป7วันฆฏิกาละก็ไม่มีความเสียดายปิติไป15วัน พระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะบอกว่าในระหว่างพรรษานั้นตลอดกาลฝน บ้านของฆฏิกาละถูกมุงด้วยอากาศ หลังคามุงด้วยอากาศแต่ฝนตกไม่เปียก นะ นี่ได้อานิสงส์เห็นนะ พระศาสดาพระนามกัสสปะก็บอกอย่างนี้กับสาวก ก็ พอ พระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ อันนี้พระพุทธเจ้า สมณโคดมเล่าให้ฟังนะ เล่าให้ฟัง ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเนี่ยเมื่อเล่าอย่างนี้ ให้กับ พระราชาฟังแล้วพระราชาก็เลยบอกโอ้โห นะฆฏิกาละช่างหม้อนี่สุดยอดมากนะ ข้าพระองค์ยอมและยอมสมควรที่จะเป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะ แล้วก็เลย ส่งพวกข้าวปลาอาหารเครื่องนุ่งห่มอะไรต่ออะไร500เล่มเกวียนละมั้งไปให้ฆฏิกาละ ฆฏิกาละ เจอ ข้าวของมากมายขนาดนั้นเป็นยังไง ไม่ใช่ทรัพย์ด้วยนะแต่เป็นข้าวของรับได้ใช่ไหม รับได้ แต่ฆฏิกาละก็บอกว่า พระราชาเนี่ยมีกิจมากมีธุระมาก มีพระราชกรณียกิจมากก็ขอถวายคืนให้พระราชาเพื่อไปใช้ในกิจต่างๆเถิด ตัวเขาเนี่ยไม่มีอะไรหรอกเขาอยู่แค่นี้เขาอยู่ได้นะ ก็นี่ก็เป็นองคุณของฆฏิกาละเห็นไหม สุดยอดนะ เยี่ยม รับนะไม่ได้ปฏิเสธแต่ขอถวายคืนให้พระราชากลับไปบอกเพราะเห็นว่ากิจของพระราชานั้นมีมาก ยิ่งใหญ่กว่าที่จะดูแลประชาชน พลเมืองของท่าน ก็เลยนี้เป็นองคุณของฆฏิการะ ฟังแล้วซาบซึ้งนะ นะจาค่าสุดๆจริงๆนะ อันเนี้ยผู้คนที่มีศรัทธาใน เรื่องของชาตินี้ชาติหน้าภพนี้ภพหน้าแล้วเนี่ย จะไม่หวังอะไรมากกับ โลกามิตร ในปัจจุบัน เพราะโลกามิตรในปัจจุบันที่เราได้เนี่ยมันแค่100 ปีมันนิดเดียว สรรเสริญสุขสรรเสริญนินทาสุขทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเนี่ยที่เราได้กันปัจจุบันเนี่ย ก่อนตายเนี่ย มันแค่100 ปีสั้นมาก ซึ่งถ้าเทียบกับเทวดาแค่ชั้นดาวดึงส์ก็แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง